สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนครับผม วันนี้เรามีซ้อมช่วงบ่ายสามโมงนะครับ คู่นัดบ่ายสามโมงครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่มีซ้อมลำเรื่องเด้อพี่น้องเพิ่น เพิ่นปล่อยหมอลำนะครับให้ได้รับบทรับกลอน บทเว้า ก่อนลำว่าจั่งใดนะครับ เพิ่นปล่อย ให้ไป ท่องมานะครับไปท่องจำให้ไปซ้อมมา อยู่บ้านนะครับ วันนี้เป็นการซ้อมเต้นนะครับผม บ่ายสามโมง เป็นต้นไป ตอนนี้ทุกคน กำลังทยอยเดินทางมาครับสวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับ
พี่อันนี้
สวัสดีครับพี่เปียก
พี่แมนหนึ่งนะฮะเพราะว่าเรามีสองแมนใช่ไหม
ใช่อันนี้สองแมน อันนั้นอันนั้นแมนอะไรอ่ะแมน
ฮะ ไม่รู้ อันนี้อันนี้อาจารย์แมนไงเห็นแต่เขาเรียกอาจารย์แมนอาจารย์แมน น้องก็สิเห็นนะครับเพิ่นกำลังเชื่อมเหล็กนะครับ เชื่อมเหล็ก ใส่เอ่อ รถขนลังนะครับพี่น้องครับ บ่แน่ใจว่า เป็นของวงหนึ่งหรือวงสองนะครับ รถเชื่อมเหล็ก ทางนี้ก็กำลังตัดเหล็กครับพี่น้องครับ ตัดเหล็ก เวทีวงใหญ่เฮานะครับ มาแล้วพระเอกกดลังสิมัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเหล็กเวทีใหม่เฮาเด้เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเวทีใหม่ครับ
อ่า
เฮ็ดเฮ็ดใหม่เบิดเด้
ไม่เบิดเลยบ่ ไม่เบิดโค้งเบิด สุยางเลย สุดยอดเลยปีนี้ ว้าย ย่างไปจังใดละบานคือมีแตะน้ำ
รถตรงนี้ไปพอดีเลยเปียก
ฮะ
ปีนี้ปีที่จะมาฮอดนี่ขึ้นใหม่เบิดใหม่ ไม่เอี่ยมเลย
ไม่เอี่ยมเลยเวที
แม่นครับ
ผู้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ โอ้ย มีแต่ขี้ตมครับพี่น้อง น้ำเจียงเล้งจังล่ะ เมื่อคืนฝนกระหน่ำมาครับช่วงประมาณหาทุ่มเที่ยงคืนนะครับผม ฝนตกมาอย่างแรงเลยที่บ้านแพง ตอนนี้คุณครูก็เรียกรวมแล้วนะครับผม วันนี้วันเสาร์ใส่เสื้อสีส้ม
มานั่งนี่แหละ ที่เชิดบอก
ได้ยินแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลากินเดี๋ยว เช้าเต้นพุ่นละ ซ้อมแล้วซ้อมแล้ว วันนี้ครูเอทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับผม วิธีห้องชุดนะครับ เพิ่นเอิ้นกินอยู่แต่ว่า ท่านได้มีเวลาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวซ้อมเสร็จเดี๋ยวไปชิมดูสัก ห้าจาน ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเช็คชื่อนะครับผม ทีมชายทีมหญิงครับ ใครมาใครลาใครขาด ใครมาช้ามาสาย นั่งไก่ร้ายบ่ได้ยินเพิ่นเอิ้นชื่อ
พอฝนตกแกก็ไม่พูดใหม่ดิ
พี่เบิร์ดนะครับเป็นคนเช็คชื่อทีมชาย แต่ละวันส่วนทีมหญิงก็จะเป็นพี่แอนนะครับ
โอเคครับพี่น้องครับไปสมิงครับพี่น้องครับ
ครับ
ที่ก็มาได้ ครับ เออ มานั่งพบกันใส่
มื้อนี้เราเป็นเด็กเป็นตาได้แกะท่าเพลงใหม่อิหยังอยู่บ่หรือว่า
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
นี่ละทวน
เหลือแต่พวกโชว์ใหญ่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ
มื้อวานก็เอ้อเหล่อหน้าเอ้อเหล่อหลังเต้นถูกเต้นผิดอยู่ บ่แม่นเราซ้อมมาสิซาวมื้อแล้วบ่ ประมาณ
ว่าเป็นหลายมื้อเดะครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อุ้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มื้อแล้วนะครับ ซ้อมเต้นมา ฤดูกาลนี้หกเจ็ดหกแปดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซ้อมมาซาวกว่ามื้อแล้วพี่น้องฮอมสิพอเดือนแล้วนะครับ พบพ้อ
ทีมคือบ่ใส่เสื้อ
เดือนหน้านะครับผมเดือนหน้า
ฮะ ต้นกล้าน่ะ
เปิดวงนะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับ
อย่าพระได้ซักไปให้กีฬาสีเถาะ
พ้อกันครับพี่น้องครับ
บ่อนเฮ็ดขึ้นแล้ววะ
มื้อนั้นก็เอาให้สีส่งยืมก็บ่เห็นคืนก็จักมันอยู่นำไผ มีบ่ นั่นล่ะเขาเจ้ายืมไปก็เว้ามาคืนมาน่าจะเป็นของวงสองเลยสิเอามาให้บ่ซั้นก็บ่ได้ใส่ ให้ใส่ทุกคนเด้อบัดนี้เด้อให้เป็นอันอันเดียว